สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.กับงานของในหลวง
รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมการดำนาขั้นบันได โดยปลูกข้าวพันธุ์บือลอกับเกษตรกร ในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ตามพระราชดำริดอยม่อนล้านและดอยแบแล จังหวัดเชียงใหม่
ว่าการ เพาะปลูกข้าวนาดำในพื้นที่นาขั้นบันไดเนี่ยได้ผลดียิ่งขึ้น ก็มีหลายส่วนราชการช่วยกันหมดนะครับ ทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้กรมชลประทาน กรมการข้าวกรมปศุสัตว์ทหารพลเรือนตำรวจทุกฝ่ายช่วยกันหมดนะครับที่จะพัฒนาพื้นที่ที่อยู่เชิงเขาเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่ใช่แหล่งต้นน้ำลำธารโดยตรงเนี่ยทำเป็นนาขั้นบันไดแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาหาพันธุ์ข้าวที่ดีมาให้เขา เขานอกจากจะพอกินแล้วก็ยังแบ่งปันแลกเปลี่ยนหรือนำไปขายได้ด้วยนะฮะ นอกจากในฤดูกาลที่นอกฤดูทำนาเนี่ยชาวบ้านก็สามารถทำพื้นที่ นี้ให้เป็นพื้นที่เพาะปลูก พืชล้มลุกพืชโตเร็วไม่ว่าจะเป็นฟักทองถั่วต่างๆพืชผักสวนครัวทำได้หมดนะฮะ
ปัจจุบันราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความรู้ตามหลักวิชาการอย่างดีในการประกอบอาชีพในพื้นที่ของตนเอง นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการฟื้นฟูป่าไม้ ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน